สวัสดีค่ะ สูตรหวยลาวนะคะ งวดวันที่ 18 เดือนมกราคม 2564 รอบของวันจันทร์นะคะ สำหรับสูตรนะคะ ในรอบนี้ 4 ตัวตรง ปักหลักให้เรียบร้อยนะคะ สถิติย้อนหลัง 3 งวด เริ่มคำนวณนะคะ จะเป็นวันที่ 4 มกรานะคะ สำหรับสูตรนะ สูตรในรอบนี้นะคะ จะเป็นหลักหมื่นบวกด้วยหลักหน่วยนะคะ บวกด้วย 5 คงที่ ต่อมานะคะ จะเป็นสูตรหลักหมื่นคูณด้วย 4 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 และบวกด้วย 9 คงที่ สูตรที่ 3 หลักหมื่นนะคะ บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 6 บวกด้วยหลักหน่วย และบวกด้วย 6 คงที่ ต่อมาสูตรที่ 4 หลักพันคูณด้วย 2 นะคะ บวกหลักร้อยคูณด้วย 3 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 5 นะคะ เดี๋ยวเรามาคำนวณนะคะ ย้อนหลังวันที่ 4 มกรานะคะ งวดแรกเนาะ สำหรับวันที่ 4 มกรานะคะ งวดแรก สูตรหลักหมื่น หลักหมื่นตัวแรกก็คือเลข 5 นะคะ บวกด้วยนะคะ หลักหน่วย หลักหน่วยก็คือเลข 4 และบวกด้วย 5 คงที่ 5 บวก 5 เป็น 10 นะคะ บวก 4 เป็น 14 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 4 ต่อมาสูตรที่ 2 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักหมื่นก็คือ 5 5 4 20 ได้ 0 บวกด้วยนะคะ หลัก 10 หลัก 10 เป็น 8 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 4 2 8 และ 9 คงที่ 8 บวก 8 เป็น 16 นะคะ 6 บวก 9 เท่ากับ 15 ตัวหลังเป็น 5 ต่อมาสูตรที่ 3 นะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 5 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 6 หลัก 10 เป็น 8 นะคะ 8 6 48 ตัวหลังก็คือ 8 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็น 4 และตามด้วย 6 คงที่ 5 บวก 8 เป็น 13 นะคะ 3 บวก 4 เป็น 7 7 บวก 6 เท่ากับ 13 ได้ 3 ต่อมานะคะ สูตรที่ 4 นะ หลักพันคูณด้วย 2 หลักพันเป็น 7 นะคะ 7 2 14 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 หลักร้อยเป็น 7 7 3 21 ได้ 1 บวกด้วยหลัก 10 คูณ 5 หลัก 10 เป็น 8 8 5 40 ได้ 0 4 บวก 1 เป็น 5 สำหรับงวดแรกนะคะ ก็คือวันที่ 1 วันที่ 4 นะ 4 มกรานะคะ ตัวเลข 4 ตัว 4 5 3 5 นะคะ 5 มี 2 ตัวเนาะ ต่อมานะคะ ผลที่ออกวันที่ 7 เดือนมกรานะคะ ก็คือ 5 5 3 4 5 2 ตัว มี 4 มี 3 นะคะ 4 ตัวมาครบ มาดูงวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 ก็คือวันที่ 7 เดือนมกรานะคะ สูตรแรกนะ หลักหมื่นก็คือเลข 3 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็น 4 และ 5 คงที่ 3 บวก 4 เป็น 7 นะคะ 7 บวก 5 เป็น 12 ตัวหลังก็คือเลข 2 ต่อมานะคะ สูตรที่ 2 หลักหมื่นคูณด้วย 4 4 3 12 ได้ 2 บวกด้วยหลัก 10 หลัก 10 เป็น 3 บวกหลักหน่วยคูณด้วย 2 นะคะ หลักหน่วยเป็น 4 4 2 8 ตามด้วย 9 คงที่ 8 บวก 2 เท่ากับ 10 ได้ 0 3 บวก 9 เป็น 12 ต่อมาสูตรที่ 3 นะคะ หลักหมื่นเป็น 3 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 6 หลัก 10 เป็น 3 6 3 18 บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข 4 และ 6 คงที่ 3 บวก 8 เป็น 11 นะคะ ได้ 1 1 บวก 4 เป็น 5 5 บวก 6 เท่ากับ 11 ได้ 1 ต่อมาสูตรที่ 4 นะคะ หลักพันคูณด้วย 2 5 2 10 ได้ 0 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 หลักร้อยเป็น 5 5 3 15 บวกหลัก 10 คูณด้วย 5 5 3 15 เหมือนเดิมนะคะ 5 บวก 5 เท่ากับ 10 ได้ 0 งวดที่ 2 นะคะ วันที่ 7 เดือนมกรา 4 ตัวคำนวณนะคะ 2210 สำหรับผลที่ออกวันที่ 11 เดือนมกรา ผลก็คือ 2210 4 ตัวมาครบตรงตำแหน่งนะคะ มาดูงวดที่ 3 ต่อนะคะ ย้อนหลังงวดที่ 3 ก็คือวันที่ 11 เดือนมกรานะคะ สูตรแรกหลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลข 5 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็น 0 และ 5 คงที่ 5 บวก 5 เป็น 10 นะคะ ได้ 0 ต่อมาสูตรที่ 2 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักหมื่นเป็น 5 5 4 20 ได้ 0 บวกด้วยหลัก 10 หลัก 10 ก็คือ 1 หลักหน่วยคูณด้วย 2 หลักหน่วยเป็น 0 นะคะ 0 คูณอะไรก็ได้ 0 บวกด้วย 9 คงที่ 9 บวก 1 เป็น 10 ตัวหลังก็คือ 0 ต่อมานะคะ หลักหมื่นเป็น 5 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 6 หลัก 10 เป็น 1 1 คูณ 6 ได้ 6 นะคะ บวกด้วยหลักหน่วยก็คือ 0 และตามด้วย 6 คงที่ 6 2 12 นะคะ 2 บวก 5 เป็น 7 ต่อมาสูตรที่ 4 หลักพันคูณด้วย 2 หลักพันก็คือ 2 นะ 2 2 4 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 หลักร้อยเป็น 1 นะคะ 1 คูณ 3 ได้ 3 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 5 หลัก 10 เป็น 1 อันนี้น่าจะผิดเนาะ หลักร้อยนะคะ เอาใหม่เนาะ หลักร้อยก็คือเลข 2 นะ 3 2 6 ตัวนี้เป็น 6 นะคะ ขออภัยด้วยตาลายนิดนึง เป็น 6 นะคะ ต่อมาหลัก 10 คูณด้วย 5 หลัก 10 ก็คือ 1 นะคะ 1 คูณ 5 ได้ 5 5 บวก 4 เป็น 9 นะคะ 9 บวก 6 เท่ากับ 15 สำหรับวันที่ 11 นะคะ งวดที่ 3 คำนวณออกมานะคะ 00 75 0 2 ตัวนะคะ ในรอบของวันที่ 14 เดือนมกรานะคะ เพื่อนๆดูนะ 5 มานะคะ เลข 0 2 ตัวและเลข 7 นะคะ มาครบ มาต่อกันงวดปัจจุบันนะคะ งวดปัจจุบันก็คือวันที่ 14 เดือนมกรานะคะ คำนวณผลลุ้นต่อวันที่ 18 นะคะ มาดูสูตรแรกนะคะ หลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลข 3 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็น 0 และบวกด้วย 5 คงที่ 3 บวก 5 เป็น 8 นะคะ ต่อมาหลักหมื่นคูณด้วย 4 5 4 20 ได้ 0 บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 7 นะคะ บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 หลักหน่วยเป็น 0 คูณอะไรก็ได้ 0 และบวกด้วย 9 คงที่ 9 บวก 7 อันนี้รู้สึกแปลงๆ เนาะ มาดูใหม่นะคะ แอดมินตาลายอีกแล้ว หลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักหมื่นเป็น 3 นะคะ ว่าแล้วเชียวตัวเลขแปลกๆ หลักหมื่นเป็น 3 นะคะ 4 3 12 ตัวนี้เป็น 2 นะคะ ขออภัยนิดนึงนะ ตัวแรกเป็น 2 นะคะ ต่อมาหลัก 10 ก็คือ 7 หลักหน่วยเป็น 0 นะคะ และบวกด้วย 9 9 บวก 2 เป็น 11 นะคะ ได้ 1 1 บวก 7 เป็น 8 ได้ 8 นะคะ เลขเบิ้ลมานะรอบนี้ ต่อมานะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 3 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 6 หลัก 10 เป็น 7 นะคะ 7 6 42 นะคะ ได้ 2 หลักหน่วยก็คือ 0 และบวกด้วย 6 คงที่ 3 บวก 2 เป็น 5 นะคะ 5 บวก 6 เป็น 11 ได้ 1 ต่อมาสูตรที่ 4 หลักพันคูณด้วย 2 5 2 10 ได้ 0 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 หลักร้อยเป็น 0 นะคะ หลัก 10 คูณด้วย 5 7 5 3 5 อันนี้ได้ 5 เลย สำหรับในรอบนี้นะคะ ก็คือวันที่ 18 นะคะ ลุ้นต่อเนาะ ตัวเลขในรอบนี้เห็นว่าตัวเลขที่ผ่านมาจะเป็นเลขเบิ้ลเลขหามมาบ่อยมากนะคะ ก็รอบนี้แอดมินก็เลยหยิบเลขเบิ้ลนะคะ เลขเบิ้ลเลขล่างหรือเลขหน้ามาให้เพื่อนๆ นะคะ ก็มี 88 15 นะคะ ในรอบนี้ปักหลักให้เรียบร้อยนะ สำหรับ 3 ตัวนะคะ 3 ตัวของสูตรนี้นะคะ ก็แบ่งได้เป็น 8 8 1 นะคะ 885 แล้วก็ 815 นะคะ อันนี้คือ 3 ตัวนะ ตัดแยกออกมาได้ 3 ชุดนะคะ ต่อมา 2 ตัวนะคะ ก็จะได้เป็น 81 85 88 นะคะ แล้วก็ 15 เนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณก็มีผิดมีถูกต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ